ตื่นก็กินกาแฟ <laughs> ไม่ วันนี้ไม่กินกาแฟละเปลี่ยน ดื่มน้ำนี่เป็น แก้วที่สาม ตื่นปุ๊บเนี่ยดื่ม สองแก้วเลย แล้ว เพื่อนๆแฟนเพจจะบอกอ้าวทำไมวันนี้ ไม่กินกาแฟดำเอสเปรสโซ่อ่า มันมีอย่างนี้ คือ เรื่องของเรื่องอ่ะที่ผมจะดื่มเพราะว่า ตอนตื่นมาเนี่ยผมจะเจ็บ เจ็บหัวใจไง ไอ้เรื่องของการเจ็บหัวใจเนี่ยก็บอกแล้วหมอก็บอกแล้วเฮ้ยหัวใจเตือนนะก็มึงเตะไปสามเส้น ตอนนั้นหมอก็ทำให้เส้นเดียวแบบ คุยกับพยาบาลแล้วบอกโอ้ถ้าโรงพยาบาลรัฐเขาจะเส้นเดียวถ้าโรงพยาบาลเอกชนทำหมดเลย เพราะว่า <coughs> เกี่ยวกับ ค่าใช้จ่ายอ้าวโอเคละ เหลืออีกสองเส้นเนี่ยตื่นมาเนี่ย มันจะเจ็บ เจ็บผมก็จะประคองตัวลุกมาแล้วก็กินกาแฟแล้วก็ผมจะเป็นอุปทานเนื้ออะไรไม่รู้เอ้ยกาแฟเนี่ยมันช่วยได้ แต่วันนี้ไม่ แปลกนะ ผมกำหนดการหายใจ ผมใช้เวลาหายใจอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมง ผม พูดอยู่บ่อยๆนะบางทีคนเราเนี่ยลืมเรื่องการหายใจสำคัญมากเลยนี่ ไอ้หัวใจที่ว่าเจ็บใต้ราวนมเนี่ยหายไปแล้ว หายใจเนี่ยบางคนเนี่ยสูดหายใจเข้า ปล่อยออกแล้วบางทีลืมเลยว่า หายใจ ลืมปล่อยให้ร่างกายทำอัตโนมัติ อย่าลืมว่าออกซิเจนมันอยู่ในอากาศในร่างกายต้องการมากเพราะฉะนั้นต้องสูดให้เต็มปอด แล้วต้องกลั้นไว้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกแล้วก็ปล่อยปล่อยออกเนี่ยคนจะปล่อยทั้งปล่อยออกทั้งปาก มันจะหมดเลย สูดเข้าไปใหม่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ทำอยู่อย่างนี้ แล้วผมก็สั่งจิต สั่งจิตให้ออกซิเจนเนี่ย ไปเลี้ยงที่หลอดเลือดเนี่ย ไม่น่าเชื่อฮ่า ไม่ใช่สายมู ไปลองทำดู ไอ้เรื่องที่ เจ็บหน้าอกเนี่ยคนที่หลอดเลือดหัวใจตีบเราจะรู้ คือเพื่อนผมก็ไปทำมาทีเดียวสามเส้นครับโอ้ดีนี่เป็นหนุ่มแล้วเต้นลำตรงนี้ หมอก็ทำให้ผมเส้นเดียวบอกอย่าทำทีเดียวสามเส้นนะเพราะมันหลายก่อนมันเพิ่งมีตายเอา สวยจริงตอนนี้จะไปทำทำไม่ได้อีก หมอบอกว่าอย่าเลยเดี๋ยวเนื้อมันไม่ติดแปดสิบเอ็ดแล้วมา อ้าว จะลืมเรื่องการหายใจหนึ่งสองสามสี่ห้าหก อย่างนี้นึกขึ้นได้แล้วทำเชื่อผมเถอะคุณไม่ต้องไปกินยาอะไรเลย เอา้า วันนี้ไม่มีการกินกาแฟเชื่อผมนะ ไม่งั้นไม่ทออยู่มาจนแปดสิบเอ็ดหรอก